สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆครับ กับเช้าวันศุกร์นะฮะ ขอให้วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับผม <laughs> ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาติดตามดูคลิปนะครับ เพราะว่าวันนี้เช้าวันศุกร์ครับผม นี่ฮะ แสงแดดส่องอำไพ วันนี้ช่างสดใสเสียจริงหนอ <laughs> ดูครับ จารย์ชูแต่งขอบแต่เช้าเลยครับ ไปดึง slope แต่เช้าเลย ตอนนี้ก็เพิ่ง6 โมงตรงนะฮะ6 โมงเช้านะครับ เพราะว่าวันนี้นี่ยังไงก็ได้ย้ายแน่นอน เมื่อวานนี้ก็แห้วไปอีกวันหนึ่งแล้ว ว่าจะย้ายจะย้าย โอ้ย ก็มีงานงอกออกมานะครับ ผมถึงบอกว่ามันไม่แน่นอนฮะ อยู่ที่นี่ ถ้ามีงานมาก็ทำฮะ ไม่มีงานก็กลับนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นเราน้อยกับเล็กสจวตนะครับ เล็กสจวตก็เช็ครถ เราน้อยนี่ก็ตื่นมาตอนเช้าก็หุงข้าวครับ หน้าที่หลักๆของเราเลย นี่ฮะทีมงาน ส่วนม้าขาวเจ้านนท์ก็อยู่นี่ฮะ จอดนอนใกล้ๆผมนี่แหละ ยังไม่ตื่นครับ เพิ่งตื่นแค่ 4 คนนะ ส่วนทอทงกับเจ้านนท์ยังไม่ตื่น ยังเช้าอยู่ครับ เช้ามากเลย แต่ว่าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ เย็นฮะ อากาศหนาวครับผม นี่น้ำค้าง น้ำค้างเกาะเลยนี่ โอ้ หญ้านี่ก็เขียวได้ก็เพราะน้ำค้างครับตอนนี้ เพราะว่าใกล้จะเข้าหน้าแล้งแล้วครับ หรือหน้าร้อนนั่นเองนะ พอถึงหน้าร้อนนี่ภาคอีสานนี่จะแล้งมากนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของฤดูหนาวอยู่ครับ มันก็จะมีน้ำหมอกน้ำค้างนะครับ ดูจารย์ชูดึง slope ครับ เพราะว่าถ้า ถึงเวลาย้ายจริงๆจะต้องไม่ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลา จะได้ไม่ต้องเสียเวลา มาเกามาดึง slope ให้เจ้าของที่เขา ดึง slope ให้สวยเลย อาจารย์สมพงศ์ก็ ฟันหักไปซีกหนึ่งอีกแล้วนะ เมื่อวานนี้ครับ ทำงานชั่วโมงมา ดินแข็งครับดินแห้งดีมาก โอ้ เนี่ย ตอนนี้ก็ ความลึกน่าจะอยู่ประมาณ6 เมตรครับผม จากขอบสระถึงพื้นนะฮะจากขอบสระถึงพื้นตรงนี้ เพราะว่าจารย์ชูดึงลงไปอีกครับก็อยู่ประมาณ6 เมตรครับ เนี่ยยกล้อเลย เกาครับเกา แต่งขอบสระให้สวยครับ ก็ถือว่าฝีมือฮะ เพราะว่า คนขับแมคโครนี่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรต้อง control บุ้งกี control รถให้ดีครับ ถ้าให้ผมทำอย่างนี้นะโอ้ ผมคิดว่าน่าจะออกเป็นหลุมเลย <laughs> นะครับ นี่ต้องกะระยะกะระดับ ผมยอมรับนะคนที่ขับแมคโครนี่ เพราะว่าไอเดียแนวความคิดแต่ละคนก็จะ ไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะเกา หมอบแล้ว เก็บรถแล้วครับ เดี๋ยวล้างหน้าแปรงฟันนะ เดี๋ยวจะ ทำทางครับ เดี๋ยวผมจะเอารถผมไปใส่ดิน เพื่อวิ่งไป เททำทางให้เขานะครับ เนื่องจากว่าเราวิ่งย่ำถนนจน ทางมันชำรุดนะฮะ เดี๋ยวตอนเช้าได้แต่งทางก่อนครับ เพราะว่าถ้าสายมาแล้วถ้าเกิดงานเสร็จ ถ้าได้ย้ายกลับนี่มันจะไม่มีรถไถนะครับเพราะต้องเอารถไถขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวยังไงเอารถไปใส่ดินก่อนครับ นี่ก็จะ เอารถใส่ดินทำทางครับ โอ้ภาพนี้สวยมากฮะ แคปชั่นไว้ครับผมแคปชั่นไว้ นะ ภาพขณะที่เจ้าสมพงษ์ โกยดินใส่ เจ้าอินดี้นะฮะ จะเอาไปทำทางครับ แล้วก็จะเอารถไถไปเกรด ไปดันนะครับ โอ้โอ้โอ้ นี่ฮะ กับ ภาพบรรยากาศยามเช้าๆครับพระอาทิตย์ขึ้นนะ เจ้าสมพงษ์กับเจ้าอินดี้ทำงานคู่กันแต่เช้าเลย นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปเทลาดทำทางนะฮะว่าจะทำตรงไหนมั่ง ความขยันไม่ทำให้ใครตายเด้อ ความขยันทำให้แต่เรามีกินมีใช้นะครับ โอเค จารชูก็จะไปขับเอารถไถครับ เฮ้ย โอ้ยมานอนอยู่ตรงนี้นี่เอง <laughs> โอ้ต่ำ นี่ฮะตั้มสายบันเทิงมานอนอยู่ตรงนี้นี่เองโอ้ตายแล้ว นึกว่าไปนอนไหนฮะ จอดนอนอยู่ไกลพวกเลย โอ้แสงสวยมากครับ แสงอาทิตย์ครับผม แจ๋วแจ๋วพี่น้อง ก็ หาชมยากนะแสงอาทิตย์ สอดส่องอำไพสีทองโอ้ย นี่ฮะใกล้จะถึงที่เทแล้วครับผมก็จะมาเทตรงนี้เด้อ ตรงนี้ก็เป็นหลุมหมดแล้วฮะ นี่ครับข้างหน้าเนี่ย โน่นตรงดินขาวๆตรงต้นยูคานะฮะ เราจะเทตรงนี้ที่หนึ่งครับ นี่ครับตรงนี้อีกที่หนึ่งครับ ที่มัน เป็นหลุมนะฮะเราต้อง มาเก็บนะครับ มาเก็บ เส้นทางให้เขานะครับ น่าจะหมดดินบนรถแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปกลับรถครับ โอ้ยแสงแดดทำไมมันสวยอย่างนี้ มาแล้วครับ จานชูมาแล้ว เราต้อง ช่วยกันดูแลนะครับเส้นทางสาธารณะ เราทำพังเราก็ต้องซ่อมครับนี่ เราก็วิ่งได้ ยัง มาแล้วจานชูมาแล้วลูกมาเลย เดี๋ยวจะพาพี่น้องลงไปดูข้างล่างครับ นี่ฮะ ถ้าเรามีความสุขกับการทำงานนี่ อยู่ตรงไหนก็มีความสุขครับ แจ๋วเลยจานชูสุดยอด ลูบให้เรียบแล้วครับทีนี้ นี แล้ว มีรถไถก็ ดีอย่างนี้ครับ ช่วยเราปรับพื้นที่ปรับเส้นทางให้ได้ด้วย เรียบร้อยครับ จารชูเล่นฝุ่นเล่นฝุ่น กระมงจงเชง แล้วก็เหลือกองนั้นกองเดียวครับก็ปรับ ตรงนี้มันเป็นท่อนะครับ เป็นท่อใหญ่เลย ท่อ น้ำจากฝั่งนี้จะมาฝั่งนี้นะครับ มันเป็นท่อ ก็เลยเราต้อง มากบไว้ เพราะว่ามันเริ่มยุบฮะ เดี๋ยวท่อเขาแตกครับ พื้นดินมันยุบนะ เพราะว่า ปกติแล้วมันไม่ค่อยมีรถ ใหญ่มาวิ่งนะครับ ไม่ค่อยมีรถใหญ่มาวิ่ง มันเลยทำให้พื้นถนนตรงที่มีท่อนี่มันยุบตัวลงไปนิดนึงเพราะ แรงกระแทกรับการรับน้ำหนักของพื้นถนนครับ เรียบร้อยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ติดตามกันต่อคลิปหน้านะครับเผื่อจะได้มีคลิปอะไรดีๆให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับผม